สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องมีชุดเครื่องนอนรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเราค่ะ รุ่นนี้เป็นงานผ้าแพรพรีเมียมนะคะ แต่ว่าพิเศษเลยคือพิมพ์ลายมาใหม่ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีให้ครบเซตหกชิ้นมาเหมือนเดิมปลอกหมอนสองใบนะคะ ปลอกหมอนข้างให้ด้วยผ้าปูรัดขอบรัดมุมให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย การตัดเย็บนะคะ เรียบร้อยมากๆ สมฐานะเลยค่ะคุณลูกค้า ปลอกหมอนนะคะ จะมีชายระบายมาให้แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆ ดู luxury ดูหรูไฮโซสุดๆไปเลยค่ะลูกค้า ยิ่งรีดยิ่งเรียบยิ่งสวยแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้า ล็อกใยมาให้ทั้งผืนเลยนะคะ ลงเครื่องซักผ้าได้ปกติเลยค่ะ ลายใหม่นะคะเขาจะเป็นลายแบบว่าสี่เหลี่ยมตารางแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ใครที่เคยใช้ลายใบ cover แล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนลายแล้วให้ความเงาเล่นแสงดีมากสวยหรูพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ
นี่นะ
Kulthira เขาทำถึงมากๆเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยใยด้านในของผ้าห่มนะคะ จะเป็นงานไมโครเจลนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้งานทอแน่นหนามากๆเลยค่ะ สนใจรีบกดสั่งเลยค่ะ